สวัสดีค่ะทุกคน Onsezwie มาแล้ว วันนี้เราพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Epic Conquest X กันนะคะเพื่อนๆ สำหรับเกมนี้เนี่ยเป็นเกม Action RPG นะคะเพื่อนๆ ใครชอบเกมแนวนี้นี่เดี๋ยวเราไปลุยพร้อมกันนะคะ ดูบรรยากาศของเกมนี้กันว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง เอาล่ะ ใครพร้อมแล้วก็ไปลุยด้วยกันกับเราเลย เข้ามาแล้วนะคะที่ดินแดนแห่งนี้ดูเหมือนจะสุขสงบ ท้องฟ้าสดใสมากเลยอ่ะ เอ๊ะนั่น มีผู้กล้าคนหนึ่งอยู่ตรงนั้น ดูดิ
On, where is it?
ดาบอย่างเท่
Got it!
อุ๊ย กระรอก กระรอกไต่ขึ้นไปแล้ว เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ เอ๊ะ ฮีโร่หรืออะไรออกมา เอาแผ่นดินไหวเลย
What's happening?
นกแตกตื่น เกิดอะไรขึ้นนะคะ เอ๊ะ มีถ้ำอยู่ด้านหน้า เฮ้ย เห็นแบบนี้ มันก็ต้องลองเข้าไปดูไหม ไม่รู้ว่าข้างในจะมีอะไรกันบ้างนะคะเพื่อนๆ เอ๊ะ อู้ ภาพเป็นแบบ3มิตินะ แล้วหมุนได้รอบไปเลยนะคะเพื่อนๆ อุ๊ย ดอกไม้ตรงนี้เก็บได้ไหม ไม่ได้ เดี๋ยวก่อน เราจะต้องไปที่ไหนล่ะเนี่ย มีแผนที่ให้ดูหรือไม่ ไม่มีอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นเราจะเข้าไปในนั้นแล้วนะ ในถ้ำ และไอ้ซากนี่ต้องเอาไปด้วยไหมอะ อ๋อ มันคือลูกบอลอะไรไม่รู้เหรอตรงเนี้ย แล้วเราก็ไปรื้อเล่นเละเลยนะ เข้าไปในนี้ดูกันดีกว่านะคะ ดูซิว่าจะมีอะไรข้างในนี้กันบ้าง เอา stage clear เฉย <laughs> ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย โอเค ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี ที่ยังไม่เสียเลือดเสียเนื้ออะไรเลย <laughs> แต่ภาพสวยดีนะ ประมาณนี้เหมาะกับเกมมือถือ คิดว่ามันไม่น่าจะหนักมือถือจนเกินไปนะคะเพื่อนๆ สำหรับเกมนี้เนี่ย ในคำอธิบายใน store เขาบอกว่ามันเป็น beta อยู่เพื่อนๆ เข้าเกมมาเมื่อกี้เขาก็บอกแบบนั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองเข้ามาดูในนี้ดูกันนะว่ามันมีอะไรยังไงกันบ้างนะคะ เอ๊ะ เขาให้ไปตรงนั้นเหรอ เช็คดูที่รากไม้ตรงนี้ ลองดูดิว่ามันเป็นยังไง ไม่รู้ว่าทำไมมันมีแสงแบบนี้นะคะ โอ้ไม้ รากไม้อันเบอร์เรอร์อะ เก็บไปได้ไหม สำรวจรากไม้แล้วก็ไปสำรวจก้อนหินเก่าแก่ ทางด้านหน้านู้น มันเป็นซิลสโตน ปึ๊บ แล้วมันทำอะไรได้อะตรงเนี้ย เขาบอกว่ามันเป็น ไอเนี่ย Treasure Lock อะ เหรอ ถ้างั้นเราลองเปิดดูได้ไหม โอ้ยท่าฟันเท่ชะมัด โอเคไปสำรวจถ้ำกันต่อนะคะเพื่อนๆ พวกหญ้าพวกอะไรพวกนี้เก็บได้ไหมเนี่ย แบบว่าเอาไว้เติมเลือดระหว่างทาง เอาไปแก้พิษซอมบี้อะไรอย่างเงี้ย กิ่งไม้เอาไปสร้างไม่ได้ไม่ได้ เกมนี้ไม่มี เก็บแร่ก็ไม่ได้ ถ้าเราสำรวจถ้ำกันต่อนะคะ เพื่อนๆดูซิว่ามันมีอะไรกันบ้างนอกจาก เพดานที่เป็นก้อนหิน พื้นที่เป็นน้ำแฉะๆ แล้วก็มีรากไม้อยู่ บริเวณแถบนี้นะคะ มีต้นไม้ด้วย ต้นไม้นี่สีแปลกๆ ไม่เหมือนต้นไม้ที่แบบว่าอยู่บนดินข้างบนสักเท่าไหร่นะ เป็นสีฟ้าๆด้วย เอ๊ะ นั่นอะไรอ่ะ เฮ้ย หีบสมบัติเหรอ เอ้ย มันต้องไปเอาซะแล้ว เฮ้ย ไปเลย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  วิ่งได้ไหม อันนี้คือสปีดสุดแล้ว เอ้ย ตัวอะไรนุ่งเตี่ยวตัวเดียว พร้อมกับใส่หน้ากาก จัดการมันเลยก็แล้วกัน โอ้ย อย่าเข้ามา โอ้โห มีเสียงพากย์ด้วย พอกด skill นี่ นี่ โอ้โห เท่ หมุน ตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่เราก็จัดการมันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ให้เพื่อนๆเรียกเราว่าลีออน เท่มากเลยอะ ไป เอาของดีกว่า เอ มีอะไรข้างในไหม เขาไม่บอกอะว่ามันได้อะไรอะ แต่เรานี้ก็อยากรู้ ถ้าอยากรู้เราก็ต้องไปลุยกันต่อ หลังจากที่เปิดหีบสมบัติแล้วนะคะ เราก็คงจะต้องสำรวจถ้ำกันต่อว่าเราจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไงนะ ไม่ต้องห่วงเรารู้แล้วล่ะว่าถ้าเราหลง เราก็ตามแสงแวบๆนั่นไป ต้องพยายามดูนิดนึงไอ้แสงแวบๆนั่นนี่ไงแสงแวบๆส่องซ้ายส่องขวาส่องข้างบนข้างล่างเอ้ย มันมีทางกระโดดตรงเนี้ยกระโดดขึ้นได้ป่ะ นั่นไงมีหีบจริงๆด้วย คือจริงๆอ่ะเราจะหาทางลัดที่จะออกไปข้างนอก ก็ดูเหมือนว่าเราอยู่ใต้ดินนะคะเราก็อยากที่จะ ขึ้นไปด้านบน <laughs> ขึ้นไงก่อน ขึ้นได้ป่ะ คือเราพยายามจะ โอ้ double jump ได้ โอ้ สวยดี ฟับ มาแล้ว มาแล้ว หีบจ้า ขออาวุธเจ๋งๆ ชุดเกราะเจ๋งๆอ๋ออันนี้ได้ เป็นเหมือนกับเหรียญอะไรสักอย่าง แล้วก็เป็นรูบี้นะคะ แต่ไอหีบแรกเราดูไม่ทันว่ามันได้อะไรนะ ด้านหน้าเจอตัวประหลาดอีกแล้ว อาบาลาบ้าเหรอ ไงอ่ะ จับมันมาเลี้ยงเหรอ หมุนรอบตัว ปรับไปหนึ่งที ปืบ อันนี้คือเย็บๆ แล้วก็หมุน แล้วก็สับ ปืบ โอเค ร่วงไหม ยังไม่ร่วง <laughs> เกือบไปแล้วเชียว <laughs> ด้านหน้านั้นมันมีตัวแบบนี้อีกเยอะเลยอ่ะ ต้องจัดการต่อ โอ้ยมีตัวใหญ่ด้วย นี่ อันตี ปืบ โอ้โห อันตีเท่ชะมัดเลย อย่างเท่เลย ชอบแล้วก็ไปลุยต่อ อู้ หีบสีแดงครับผม หีบสีแดงครับผม เดี๋ยวก่อน จะเปิดหีบนี้ได้ยังไงอ่ะ มันต้องมีทางลับทางลัด หรืออะไรที่จะต้องเปิด นี่ไง เจอกับที่เปิด หีบสมบัติลับแล้ว ก็คืออันนี้ใช่ปะ แล้วเราต้องเปิดยังไง เปิดได้ไหม เราฟันไปแล้วอ่ะ โอ้ นี่มันปลดล็อก อ๋อ เราเปิดดูช่องกระเป๋าเราได้ไหมเนี่ยเพื่อนๆ หาวิธีเปิดดูช่องกระเป๋า ไม่มี รู้แต่ว่าเมื่อกี้ได้ของอะไรไม่รู้นะคะ แปลกๆ ดูไม่ทัน มันน่าจะเป็นของดีแหละ เราคิดว่า เราจะลากพี่พวกนี้เข้ามาด้วยกันให้หมด แล้วเราก็หมุนตัว แล้วก็หมุนตัวอีกที ไม่ตาย โอ้ไม่หมุนไม่โดนใคร <laughs> แย่แล้ว เอ้า สับปืบ แย่แล้ว อุ๊ย หลบทันไหมเมื่อกี้ ไม่ทันโดนไปเต็มๆหนึ่งที แล้วก็ หมุนตัว โอ้ โอ้ คิดว่าจะไม่รอดซะแล้ว พยายามหาทางออกกันต่อไปนะคะเพื่อนๆ วิด้านนู้นน่ะมีตัวอะไรไม่รู้อ่ะ 3 ตัว วิเราต้องผ่านทางนี้ใช่ไหม แล้วจะเจอไอ้3ตัวข้างหน้านั่นหรือเปล่า วิตัวอะไรปิ๊บปิ๊บ โอ้ สัญญาณที่เข็มขัดเราดังนะคะ อุ๊ย แบตหมดเหรอ แย่ละ เอ้ย เหมือนในนี่เลยอะ อุลตร้าแมนอะ อุลตร้าแมนอะ ปี๊บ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 เราต้องกลับดาวแล้ว แล้วเราจะต้องไปไหนต่อเนี่ย ก็หาทางออกกันต่อไป ทุกคน จัดการพี่คนนี้ก่อน หมุนตัวหนึ่งที โอ้ยอันติมาแล้ว ใช่สิครับจะรออะไร ปื๊บ กระเด็นกระเด็นกระดอน โอ้ย ใครแอบเคลี้ยงอะไรเรา เคลี้ยงอะไร เคลี้ยงอะไรจ๊ะ นี่ โอ้ยติดก้อนหิน โอ้ยตัวอะไรร้องอะ ตัวอะไรร้องรัก ไหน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  ตัวอะไรมันร้อง ตัวอะไรมันร้อง เราว่า เรารู้สึกว่ามีตัวอะไรร้องนะคะ แต่ก็จัดการด่านนี้ไปได้ นี่ไง ที่เราสงสัยว่ามันคืออะไร Overlock Mod อ๋อ เอาไว้ใช้ ปลด Limit Break แล้วก็ Talent Upgrade อ๋อ มีอัปเกรดตัวละครได้ด้วย อุ๊ยเจ๋งดิ ตอนนี้เราอยู่ด่าน 1-3 แล้วนะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้ ก็ผ่านมา 3 ช่วงของ เนื้อเรื่องเกมนี้ละ เนื้อเรื่องบทที่ 1-4 นะคะ เพื่อนๆ เราก็ยังคงอยู่ในถ้ำอยู่ และต้องสำรวจถ้ำกันต่อไป เมื่อกี้เรามาจากทางไหน ทางนู้นหรือทางนี้ แสงสีทองยังมีอยู่ไหม ใช่ปะ เราต้องไปทางไหนวะ แย่แล้ว หลง ข้างบนขึ้นได้ไหม เอ๋อ๋อ เรามาจากทางนี้ งั้นเราก็ต้องไปทางนู้น ที่นี่ <laughs> หลงทางครับผม ทำไมจอมันสีแบบสีแดงแวบๆแปลกๆยังไงก็ไม่รู้อะ ตรงนี้มันแบบมีติดพิษโอ้ นั่นไง น่าจะเป็นเจ้าของเสียงเมื่อกี้นะคะ เสียงคำรามที่น่ากลัวนั่น ตัวอะไร โอ้ อบากิโล หมุนรอบตัวไปหนึ่งที และสับไปอีกหนึ่งที หมุนรอบตัวไปอีกหนึ่งที กลิ้งหลบหนึ่งที แต่ก็หลบมันไม่พ้น เราก็หลบไปอีกหนึ่งที โอ้พี่ครับเราขอโทษ พี่เขาโดดมาแล้ว ระหว่างพี่เขาโดดนี่แหละ แล้วก็สับสับสับ โอ้ มีตั้งโล่ โอ้ยกระเด็น แย่แล้วมาขอสับทีนึง แย่อ้อ <laughs> เรากระเด็นก่อน อุ้ยหลบทัน โอ้เขา double shot มาแบบนี้ หมุนมาหนึ่งที และหนี อุ้ยเกราะโล่ อุ้ยแย่แล้ว <laughs> ทำไมเราหนีแล้วเรามาเจอกับเขาเหมือนเดิมวะ <laughs> เกราะจะแตกแล้ว ไม่ใช่เกราะเรานะ เกราะพี่เขานั่นน่ะ หมุนใส่ไปหนึ่งที แล้วก็อันตี เกราะแตกแล้วเป็นไงล่ะ แย่ละแย่ละ อุ้ยไม่มันเกราะเพิ่มอ่ะ ชาร์จพลังได้ด้วยอ๋ออย่าชาร์จดิขี้โกง อย่าขี้โกงแบบนี้ โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วพี่เขาจะหันมาแล้ว โอ้โห วิ่งชาร์จกันแบบนี้ วิตั้งโล่ด้วยอ่ะ อุ้ยแย่แล้วหลบหลบ โอ้ no ร่วง <laughs> เราคิดว่าเราจะไปตีเขาก่อน แต่ปรากฏว่าเขาใส่เราก่อนเรียบร้อยเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> ด่านนี้ล้มเหลวไปเขาแนะนำว่าให้เราไปอัพเวลตัวละคร อัปเกรด skill แล้วก็ไปอัปเกรดพวกอุปกรณ์สวมใส่นะคะ แล้วก็พวก Data Core มีให้อัพค่าพลังหลายส่วนเลยนะเนี่ย เฮ้ย ไปดูสักหน่อยว่าเขาอัพอะไรกันยังไงนะคะ ดูดิ แต่ดูเหมือนว่าในโหมดที่มันเป็น Beta Test เนี่ยเพื่อนๆ เราไม่เห็นในส่วนของการอัพค่าพลังที่เขาบอกมานี้นะ เดี๋ยวเราจะลองออกจาก stage ตรงนี้ดู ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง อ๋อ มันก็จะขึ้น fail แบบนี้แค่นั้นเหมือนกัน แล้วก็จะเริ่มเข้ามาใหม่ในนี้ อ๋อ เนื่องจากว่ามันเป็น Beta Test อยู่นี่เองนะคะ เขาก็ให้เราลองเล่นดูบรรยากาศการเล่นของเกมนี้ไปเบื้องต้นนะคะ นอกเหนือจากนั้นมันก็มีระบบต่างๆที่เขาบอกมานั่นแหละนะ โอเค เดี๋ยวรอตัวเต็มออกกันอีกทีนะคะ ถ้าเกิดใครอยากมาจัดการเจ้าบอสตัวนี้เนี่ย ก็ลองดาวน์โหลดนะคะ เกมนี้มาเล่นกันได้นะคะ เดี๋ยวเราลงลิงก์เกมนี้ไว้ให้ทางใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็ใครล้มได้ไม่ได้ยังไงมาบอกเราด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองสู้กับพี่คนนี้เขาอีกรอบหนึ่งนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกคนนะคะ ที่ติดตามช anel เรามาตลอดด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมพูดคุยกันนะคะ แชร์คลิปของเราได้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย โอ้ยกระเด็นเลย